บึ้ม
แบตเหลืออะไรล่ะหนูเนี่ย
เอ้ยก็62
ฮะ
62
เดี๋ยวก็ต้องนอนแล้ว
โอ้ยยังไม่นอนหรอกแบตยังไม่หมด สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่าเมกาแซนด์บ็อกกันนะ ก็มีคนถามบอกว่าทำไมพี่ไม่เบื่อเกมบ้าง ความจริงกูยังเล่นอยู่นะจ๊ะ กูยังไม่อยู่ในเกมโกบ็อกนะ
เอาเลยไปปรับที่นอน
จะผลทำไม กูจะเล่นเกมนี้ตลอดกาล
เก็บไว้ยังไงดูค้างนั่งเนี่ย
ในเหี้ยมเสียง อะไรเนี่ยแบบ โคตรน่ากลัว มึงไปเล่นออโต้
ดูหัวเทียงยังเนี่ย
ทูเอล แต่ตอนนี้มีคนตุยนะ เด็กกันแน่ฮะ ซีซังเปิด ตุกำจัดเอี้ยเลยฮะสเกลเว้ย เราต้องเดินไปเว้ยอย่าขยับ เองตาย ชิบหายแล้ว
ทำไมอ่ะชิบหายทำไมอ่ะ
ก็มาเล่นเกมก็แค่การพากย์เสียงเกม ชิบหายมันจะยิงหัวใจกูไหมเนี่ย444ถูกกำจัด เรียกว่ายังไงนะ ยิงกูกูขอโทษกูยิงให้ขยับ
เอานี่กินทั้งหมด
ขามึงอ่ะ เอ้ยพวกเราอย่าให้มันยิงมั่วนะ มันยิงมั่วแล้ว เชื่อมันยิงมั่ว เราต้องนิ่ง ใช่ต้องมาเล่น นี่เราจะมาทำหนังสั้นเรื่อง น้ำกรดมรณะสุดโหดที่ทำให้คนอื่นตุยเย่ อุ้ยไอ้สมชายมึงไปไหนวะเนี่ยกูโทรซิมแสงมาซ่อมแม่น้ำอันตรายเชื่อกูไหม ใจเย็นนะ ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
กินให้หมดเร็ว
เชื่อกูมาเพื่อน มาแล้ว แอปเปิลมึงจะทำยังไงอ่ะ ไปทำไมเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นน้ำนี้ดูนะ กัน วานายจ๋า โอ้แต่หัวปั๊บ โอ้ย ทำไมเพื่อนเราเป็นโครงกระดูกเนี่ย มันโดนน้ำกรดมรณะไง หายสับสูญนะมึง มึงปัญญาอ่อนใช่ไหมกูเตะมึงไอ้สัตว์ เตะแม่งเลยไปโอ๊ยไอ้เหี้ยโอ๊ย กูเป็นนักเดินกลับไปนรกมึงโอ้ย ไม่อยากตาย มึงคุยชีวิต จะตายที่มึงกลับไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับติดตลอดกาล ขอบใจเพื่อนนักที่เอามาเที่ยวที่นี่ ขอบใจไม่เป็นไรเพื่อนแต่กูจะปึกไปอ้อ ในจ่าช่วยด้วยช่วยด้วยกูตายแล้ว แม่งไอ้ไรสลายเนี่ย เอ้ยน้ำกรดมรณะโง่ๆใช่เปล่า ใช่เลยน้ำกรดมรณะอะไรจะมีจริง มันแค่น้ำเขียวฟันต้า โอ้ยเอามีคนตายต่อหน้าต่อตาเราด้วยเชี่ยไอ้มังคุดไปไหนวะเนี่ย อ้อ ไอ้นรกแล้ว ไอ้เพื่อนเดี๋ยวกูจะมือกัน
ยิงแม่ด้วย
ไอ้ เอ้ยเพื่อน
เห็นไหมคืนไม่นอนนี่ชอบกิ้งมาตรงนี้ก็โดนหัวก็โดน
ไอ้กูมึงลองเล่นน้ำก่อนมาสิคืออะไรวะไป แล้วเดี๋ยวเราจะกอง ร่างเลยนะ มึงอย่าไป เดี๋ยวหักให้สัตว์ เย็นใจเย็น ขอแต่แบบมันจะ สลายไหมเฮ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้มันเป็นยังไงเนี่ยโอ้ย ในสุดเก็บไปนรกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยตัวกู กูไม่ตายไอ้เหี้ยมึงโดนกูด้วยอีอ่ะ กูมองนะมือมึง เอ้ยมันโคตรดีขนาดไหนน้ำจะเอาไปอยู่เพื่อนรัก โชคดีไอ้โอ้ยเหี้ยโดนกู โอ้ยด้วยกูโดนบีดกูโดนไอ้หมอนี่ทำกู เราต้องซ่อมน้ำซ่อมแสงเนี่ย ไอ้นี่มึงลองกระโดดลงไปดิโอเคเดี๋ยวกระโดดไปทีทุกคนเอ้ยใจเย็นๆ โอ้ยใจเย็นๆ ไปด้วย ไป น้ำกรดมรณะเมื่อมึงไอ้เหี้ยโฆษณา น้ำกรดมรณะ เสียไปได้ทุกคนเหยียกระโดด เดี๋ยว ใหม่เอามาขึ้นมา มันจะทำต่อหน้าเราก็ผิดพลาดไปนิดเดียวแล้วก็คือโฆษณาแม่งมาเต็ม ช้า มึงกดมามาก็ อย่ามาเล่นน้ำก่อน น้ำเพื่อนๆนะ เมื่อกี้เราอยากกระโดด อยากต้องฆ่าใจ ลงน้ำดีได้ข่าวว่ามันจะทำให้คนอื่นตายด้วย เพื่อนเดี๋ยวกูขอ กูอยากลองว่าน้ำ มันจะทำคนตายไหมเนี่ยเมื่อกี้อ่ะ มันดำบอกเพื่อนแต่มึงขอ ไป อืม อืม อืมอืม
กินให้หมดเร็ว
ไป โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ย น้ำกรดมรณะจริงๆ กู เด็กหนุ่มแกตาย แกตายแน่เจ็ดกูเอ้าไอ้เหี้ย กูยังไม่ฆ่าจากแบบ
ลุง ทีไรถ้าแม่เองมานอนเนี่ยเองต้องมาเปิดนิทานให้ยายฟังก่อน
อะไร ไม่เอ่ยมึงบอกกู ไม่พาไปบ้านโอ้
รู้เปล่าเนี่ย
กูแล้วโอ้ แม่เอ้ย ได้ไหม ยิงแม่งเลยโอ้ ไอ้กูแตกโอ้ย นี่ก็ผมยังมือผม แม่งเลยโอ้ย พระเจ้าช่วยด้วยผมครับช่วยด้วย บอกที่มึงดีว่าดี เดี๋ยวมึงลงน้ำกดมรณะ
กินให้หมดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ทำสำเร็จจังแต่นี่โอ้ย
กดผิด
โอ้ยเอ้ยโอ้ยยิงแม่งเลยยิงให้ใจก่อน คือ จ้องกลับ หลังเลยดูดิดิ เยอะ มีอะไรสัก โดยนี่มันจะตายจริงไหม โอ้ได้ข่าวว่าแม่งโคตรราคาได้ กา สวัสดีครับผมโอ้ เกมใหม่ก็ สวัสดีนายจ้าสวัสดีครับผม
ยายลืมโทรศัพท์
รายการนี้คือจบนะครับ น้ำกรดมรณะภาพ